สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กล่าวสวัสดีนะครับ อ่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ อ่าตอนเช้านะครับ ก็ได้ อ่าไปฟันนะครับ อ่าต้นกระถินนะครับ แล้วก็ อ่า ต้นขนุนนะครับ มาให้กับแม่หญิง เพราะว่านะครับ แม่หญิงได้ถ่ายท้องอยู่นะครับ อ่ากินหญ้าอ่อนเด้อ <laughs> กินหญ้าอ่อนเยอะเกินไปนะครับ ก็เลย อ่าช่วงนี้ก็เลยงดหญ้าอ่อนก่อนนะครับ อ่างดหญ้าอ่อนก่อนนะครับ ก็เลยพ่อควานได้ไปฟันกิ่งไม้นะครับ มาให้กับ อ่าแม่หญิงนะครับ ได้ทานนะครับ ก็ก็ขี้ก็ยังเหลวอยู่นะครับ พอดีเมื่อวานนะครับ น้องก็ได้ถ่ายด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า กินนมมาจากแม่นะครับ แม่ก็ถ่ายนะครับ ลูกก็ถ่ายด้วยนะครับ ก็เลย อ่าพ่อควานนะครับ ได้ไปตัดกิ่งไม้นะครับ มาให้กับ อ่าแม่หญิงได้ทานนะครับ ก็ ก็มีนะครับ มีต้นกระถินนะครับ แล้วก็ต้นขนุนนะครับ แล้วก็ อ่า อีกต้นหนึ่งไม่รู้เรียกต้นอะไรนะครับ <laughs> พ่อควานนะครับ ได้ไปตัดมาตั้งแต่เช้านะครับ อ่านี่จะเป็นปานของน้องนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ สาวปานนะครับ <laughs> น้องปานฝันนะครับ นี่กำลังตื่นนะครับ นี่กำลังตื่นนะครับ <laughs> โอ้ยกินเป็นด้วยบ่โอ้ยมันจะคามาไอ้มันจะคาคอเลยนี่ <coughs> เอ๊ะ ตกใจอะไร พ่อโยนไม้เฉย <laughs> ดูขา ขากล้ามเป็นมัดๆแล้ว มิมิมะมิมิม <coughs> มิมิมะเดี๋ยวค่อยไปนอนเรื่อยๆมิมิมก่อน สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับ นี่เพิ่งตื่นนะครับ นี่เป็นปานของน้องนะครับ สาวปานนะครับ น้องปานขวัญนะครับ <coughs> เพิ่งตื่นนะครับ พอดีนะครับไป อ่า ซักชุดนะครับ ซักที่นอนให้กับน้องนะครับ <laughs> วันนี้ก็เลยไม่มีที่นอนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนะครับ น้องได้ไปดึงไปเล่นนะครับไม่ให้ อ่าไปเล่นนะครับ แล้วก็อยู่ใต้ท้องแม่นะครับ แม่ก็เยี่ยวใส่นะครับ <laughs> แล้วก็อึใส่นะครับ ก็เลยวันนี้ได้ซักนะครับ ให้กับน้องเนาะ เมื่อวานนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่พ่อควานนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเนื่องจากว่า อ่าพ่อควานนะครับไม่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าน้องถ่าอ่าไม่สบายอยู่นะครับอ่าแม่หญิงไม่ไม่ค่อยสบายก็เลย อ่าไม่อยากถ่ายนะครับไม่อยาก อ่าให้แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เหนื่อยนะครับ คิด คิดมากเนาะนะครับพ่อควานก็ไม่อยากถ่ายแล้วก็น้องก็ อ่าถ่ายนะครับถ่ายสองครั้งด้วยนะครับถ่ายเป็นเป็นเป็นเหลวๆนะครับก็เลย อ่าพ่อควานก็เหนื่อยเลยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับอาการก็ดีนะครับอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ อาการเริ่มดีขึ้นนะครับแต่วันนี้ไม่คงไม่ถ่ายนะครับอ่าน้องปานฝันของเรานะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับหรือมะรืนนะครับอ่าสองสามวันก็จะอึครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าน้องกินกินนมอยู่นะครับกินนมนะครับแต่กินมันแก้วยังไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าประมาณสักอ่าครึ่งลูกนะครับบางทีก็ไม่ถึงครึ่งนะครับก็จะกินประมาณสองชิ้นหรือสามชิ้นนะครับ วันนี้รู้สึกว่าน้องอ่าเมื่อคืนนะครับรู้สึกว่าน้องจะเล่นนะครับอดีตนะครับตอนกลางคืนนะครับ พ่อควานก็ได้ลุกขึ้นมาดูนะครับว่าเห็นน้องวิ่งเล่นนะครับ แล้วก็เพลียนะครับเพลียแล้วก็พ่อควานตกใจนะครับตอนเช้าว่าเอ๊ะทำไมน้องทำไม อ่า เจ็ดโมงนะครับน้องนอนแล้วนะครับแล้วนอนก็นอนเร็วนะครับ พ่อควานคิดว่าน้องปวดท้องหรือยังไงนะครับ ตกใจเหนื่อยใจเลยนะครับ อ่าพอดีนะครับเอา เอาผลไม้ให้ให้กินดูนะครับให้น้องได้กินน้องก็เลยกินถ้าน้องไม่กินนะครับก็ อ่าคิดว่าน้องจะเหนื่อยนะครับก็ดีพอดีน้องได้กินมันแก้วสัก อ่าหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับแล้วก็ให้น้ำกินสักอ่าสองสามคำน้องก็ได้กินนะครับก็เลย อ่าพ่อควานก็เลยเลยดีขึ้นหน่อยนะครับก็ยังไม่คิดหนัก <laughs> ก็เลยไปหาฟันกิ่งไม้มาให้กับแม่ของเขามาได้กินนะครับเนาะ ตอนนี้ก็กินหมดสามสี่ก้านแล้วนะครับนี่ อ่าไม่ได้ไปฟันหลายวันแล้วนะครับเป็นสองอาทิตย์แล้วมั้งนะครับที่พ่อควานนะครับไม่ได้ฟันกิ่งไม้มาให้กับ อ่าแม่หญิงมาให้ทานนะครับ เพราะว่ายังไม่มีเพื่อนที่จะไปเพื่อนเขาไปเมื่อวานแล้วนะครับแต่พ่อควานไม่ได้ไปด้วยนะครับเพราะว่า อ่าดูแลน้องอยู่นะครับเพราะว่าน้องไม่ อ่าแม่หญิงไม่ค่อย อ่าดีด้วยเมื่อวานก็เลยไม่ได้ไปกับเขานะครับ <coughs> เป็นอะไรคะคุณหนู ไปนอนวะ ไปนอนวะคนสวย ไปนอนวะ กินเป็นบ่ หืม กินเป็นบ่ <coughs> กินเป็นบ่ หืม จ้าไปนอน ไปนอนอ่ะ ตาปลิบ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  ตาปลิบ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  มามานอนเลย <coughs> มานอนเร็ว มามา อืมอืม อืมอืมเลยครับ อืมอืมเลย อ่ะ อืมอืมครับอืมอืม อ่ะสงสัยจะไม่เอานะครับ <laughs> อืมอืม อืมอืมเลย ไม่เอานะครับ <laughs> ยังไม่อยากจะนอนเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นนะครับผม อืมอืมแล้วอืมอืม <coughs> อืมอืมกับพ่อเลย เร็วๆครับคุณหนูเร็วๆเร็วครับ เร็วครับคนสวยครับเร็วๆครับ เร็วๆครับคนสวย เร็วครับหนูปานฝันครับนอนเลยครับ นอนเลยครับคนสวย อ้าวไม่เอานะครับนี่ไม่เอา <laughs> ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานฝันนะครับเนาะสวัสดีครับ